นั่งเรือโบราณย้อนยุค ชมบ้านร้างอังศุมารินโกโบริ ที่ตลาดน้ำดอนหวาย ระยะทางจากกรุงเทพก็ หกสิบ กว่ากิโลเมตร ถ้าไม่หลงทาง เป็นตลาดน้ำที่กว้างขวางใหญ่โตอลังการมาก มองซ้ายมองขวาสินค้าอุปโภคบริโภคมากมาย ในช่วงเช้าๆ พี่น้องประชาชนก็ยังเริ่มทยอยเข้ามา ยังไม่เบียดเสียดมากนัก มาสะดุดตาป้ายเรือศรีสวัสดิ์ย้อนยุคนี่เอง
ล่องเรือสอบถามได้ค่ะ
คนละเท่าไหร่ครับ
คนละแปดสิบค่ะ
ไปกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงค่ะ
ไปกลับมาส่งเนี่ย
ฮะว่าไงคะจอดอยู่ด้านด้านซ้ายเดินเราไปก็เห็นหมดเลยอะค่ะ
มีสองลำเหรอ
อ่ะไม่ใช่ค่ะหนูก็ติดต่อเหมา
อ๋อ ผมไปถ่ายก่อนนะ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ ไปนั่งเล่นบนเรือก่อนก็ได้ค่ะเรือจอดแล้ว เชิญเลยค่ะพี่ค่ะสอบถามสำรองตอนนั่งกันก่อนเรือรอบท่องเที่ยวรอบนี้รอบสิบโมงค่ะ เชิญเลยจ้าสิบโมงตรงค่ะเรือขนาดใหญ่
ลำนี้เลยนะครับลำใหญ่เลยครับเลยครับผม
หัวหน้าเรือลำไหนออกอะลำ
อ่าลำนี้ครับผมลำแรกรอบแรกก่อนลำใหญ่นี้เลยครับ
สิบโมงเหรอ
ครับผม
อ๋อเดี๋ยวผมไปถ่ายบนเรือนะผมซื้อบัตรแล้ว
ได้เลยครับผมเชิญเลยครับกี่ท่านครับ
หก
เชิญเลยครับเลือกที่นั่งได้เลยครับผมยกเว้นที่คนขับเลยครับ
ผมอยากขับไปดิ
เดี๋ยวผมตกงาน
ขอเดินชมเรือเพื่อความปลอดภัยและความมั่นใจในการเดินทาง เรือมีอยู่สองลำกับอีกหนึ่งเรือส่วนตัว ด้านในหนาแน่น พื้นแน่นปึก ซ้ายขวา คนขับเรือโต๊ะเก้าอี้สวยงามนะครับ สมเป็นเรือย้อนยุค เดี๋ยวขึ้นไปดูหลังคาก่อน ข้างบน กว้างขวางสะดวกสบายขึ้นมายืนดูได้ ทัศนวิสัย หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา
ถ้าถ้าลูกค้ามาประมาณ
เรือลำที่สอง ขนาดใกล้เคียงกันแต่เล็กลงมานิดนึง ความแข็งแรงใช้ได้ โต๊ะเรียบร้อยสวยงาม สมบูรณ์แบบ ฝั่งไหนได้เก็บภาพไปเยอะ
ฝั่งนี้ก็ได้ครับผมนั่งฝั่งนี้เดี๋ยวพอกลับลำเรือเนี่ยฝั่งนี้มันจะไม่ร้อน
ฝั่งนี้คือฝั่งซ้ายนี่เหรอ
อ่าฝั่งนี้มันจะฝั่งขวาเนี่ย
ขวา
คือมันจะไม่ร้อนหมายถึงว่าไปร่มกับร้อนไปร้อนกับร่มนะฮะต้องเข้าใจ
ไปร่มกับร้อนกับร้อนกับร่ม
ใช่แล้วนั่งฝั่งนี้เดี๋ยวกลับลำเรือจะไม่ร้อนครับผม ทีนี้หากว่าร้อนเนี่ยเราสามารถสลับที่ได้เพราะคนไม่ค่อยเยอะมากครับผม
อ๋อ อ๋อตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ครับผมสามารถร้อนก็สลับที่ได้
ไปไปถึงที่ไหน
จุดหมายก็คือว่าวัดไร่ขิงครับผม
วัดไร่ขิงแล้วกลับมา
ใช่ครับผม
อ๋อไปครึ่งชั่วโมงกลับครึ่งชั่วโมง
ใช่ครับ เราไปไฮไลท์ก็จะไปขอพรหลวงพ่อณวัดไร่ขิงทำบุญเลี้ยงปลาที่วังมัจฉาวังปลา
จอดหรือเปล่า
บนเรือจะมีผู้บรรยายบนเรือครับล่องไปล่องกลับนะครับผมนะ
ไปไปจอดแวะไหว้ไหมไม่ได้แวะ
เราไปที่หน้าวัดนะครับเราลอยลำเลี้ยงปลาหน้าหน้าวัดแล้วขอพรหลวงพ่อแล้วเราก็กลับครับผมครับผม
อ๋อใช้ใช้ใช้เรือวนเอา
ใช่ครับผมแล้วก็
ใครจะเอาอาหารปลาก็ตรงนั้นเลย
เรามีบริการให้ครับผมแล้วบนเรือจะมีผู้บรรยายบนเรือครับ
โอเค ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายครับผม
มีความรู้แน่นปึกถามได้ตอบได้อะ
ครับทำงานกันมาแค่สิบห้าปีครับผม
โอ้โห
ครับผม
ฝั่งนู้นมีอะไรนะหัวหน้า
บ้านสวนบางเตยโฮมสเตย์ครับผม
เจ้าเดียวกัน
ครับเจ้าของเดียวกัน
พัก
ช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับเขาจัดอยู่ที่ปกติแล้วเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทตอนนี้ก็เริ่มต้นที่แปดร้อยบาทมีอาหารเช้าด้วยครับผม
แปดร้อยบาทมีอาหารเช้า
ครับผม
เหรอ
ฝากฝากด้วยนะครับ
ได้ได้เดี๋ยวผมจะเอาลง YouTube ให้แล้วก็เอาสุดยอดเลย
ขอบคุณมากตอนนี้กำลังงานไม่มี
ไปชมวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับภูมิปัญญาชาวบ้าน รอบนี้เวลา สิบนาฬิกานะครับเรียนเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านเลยนะครับ เราบริการเรือศรีสวัสดิ์ย้อนยุคนะครับพร้อมออกเดินทาง นำร่องท่องท่าจีนนะครับพานักท่องเที่ยวนะครับไปชื่นชมนะครับบรรยากาศสองฝากฝั่งแม่น้ำท่าจีนไปชมวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับภูมิปัญญาชาวบ้าน
เดี๋ยวผมนั่งหลังด้วยคนจะถ่ายกล้องหน่อยเดี๋ยวนั่งหลังด้วยคน
รอบนี้นะครับเป็นเรือรอบสิบนาฬิกานะครับ กับเราบริการเรือศรีสวัสดิ์ย้อนยุคครับมีเรือนำร่องท่องลำน้ำนะครับ
อย่า มันโยกเยกอะไรไหม ไม่โยกเลย
ออกเดินทางทุกๆวันนะครับจากตลาดน้ำดอนหวายนะครับ เป็นโปรแกรมด้านทางทิศเหนือนะครับเราไปจอดไหว้พระที่วัดหอมเกร็ดนะครับขอพรนะครับหลวงพ่อโตหลวงพ่อรุ่งที่วัดหอมเกร็ดกันเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
ครับยินดีต้อนรับนะครับสู่เรือศรีสวัสดิ์ย้อนยุคนะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้ทีมงานเราครับน้องหนุนนะครับจะเดินเก็บบัตรเก็บตั๋วทุกท่านนะครับยื่นบัตรยื่นตั๋วให้น้องเขาฉีกด้วย และสำหรับโต๊ะไหนท่านใดไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วมานะครับเราจะมีการลงโทษ นะครับและวิธีลงโทษของเราก็คือ นั่งฟรีเลยครับท่าน ดีไหม ฟรีขาไปเดี๋ยวขากลับเถ้าแก่ผมรอเก็บตังค์ด้านล่าง <laughs> อ่ะขวามือนี้เป็นโฮมสเตย์ครับบ้านสวนบางเตยนะครับท่านใดต้องการอยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจครับนะไม่ว่าจะเป็นบ้านพักเรือพักแรมตึกประชุมสัมมนาจัดงานเลี้ยงงานแต่งงานบวชครบวงจรที่บ้านสวนบางเตยโฮมสเตย์ครับท่าน ครับตลาดดอนหวายสร้างขึ้นในรัชกาลที่หกนะครับเป็นตลาดเก่าตลาดแก่อายุนามก็นะครับเป็นสองร้อยปีแล้วนะครับนะ
มคนบอก ตัวนู้นด้วยนะตัวนู้น
ก็จะมีทั้งหมดสามส่วนนะครับตลาดโรงเรียนและก็วัดนะครับนะเดินกันให้ทั่ววิธีการเดินตลาดดอนหวายเขาบอกว่าให้ชิมไปก่อนทีนี้แค่ชิมก็อิ่มแล้วเนาะขาไปของข้าวขากลับของหวานหากชิมรอบเดียวพี่อิ่มทำยังไงครับ เบิ้ลเลยฮะทั้งสองสามรอบนะครับนะเดินกันให้เมื่อยไปเลยครับนะ
เอ๊มุกดี
ชิมให้อิ่มมันก่อนนะครับนะแล้วค่อยซื้อของกลับบ้านแล้วนี่คือวิธีการเดินตลาดดอนหวายส่วนต้นไม้ที่มีผ้าสีผูกอยู่ที่ลำต้นและมีชุดไทยแขวนอยู่นี่คือต้นตะเคียนทอง อายุร้อยกว่าปีครับถ้าจะต้นตะเคียนทองไปก็เป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมนะฮะ อยู่ใกล้ๆครับเจ้าแม่ตะเคียนกับเจ้าแม่กวนอิม ตอนนี้ก็นำพาท่านมาสู่บรรยากาศด้านนอกตลาดดอนหวายกันแล้วนะครับนะ การนั่งเรือเนี่ยมีกฎให้ท่านปฏิบัติกันสองข้อครับง่ายๆแต่ห้ามฝ่าฝืนนะครับ ข้อแรกห้ามทิ้งเศษขยะลงน้ำครับเราท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับกฎข้อที่สองห้ามนำภาระติดตัวมากับท่าน ภาระที่ผมพูดถึงคืออะไร คือปัญหาครอบครัวปัญหาหน้าที่การงานปัญหาทุกอย่างจับมันออกมาโยนทิ้งลงน้ำไป สาเหตุที่ผมเบาเรือครับเพราะว่าด้านซ้ายมีเรือพายนะครับนะก็นะครับนะหากว่าเห็นเรือประเภทนี้นะครับ ก็มารยาทนิดนึงนะครับนะให้นะครับนะลดระดับความเร็วสักหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าหากเราไม่เบาเรือในกระแสคลื่นจะแรง อาจจะทำให้คุณน้าสองคนนั้น show off ได้นะครับเขาจะว่ายน้ำให้เราดูครับพร้อมมาคำอวยพรแน่นอนหากเรือเขาล่มเนาะ
คำสรรเสริญ
คำอวยพรก็จะประมาณรวยรวยใช่ไหมครับ คงไม่ใช่นะ <laughs> อ่ะนะครับนะ ฝั่งนี้ขวานะ ฝั่งนี้ซ้ายเวลาผมมาท่านหันซ้ายหันขวาเดี๋ยวจะได้ไม่งงกันนะครับนะฝั่งด้านขวามือนะครับเขาจะเรียกว่าฝั่งสวนครับท่าน ซึ่งฝั่งนี้นะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนไทยเชื้อสายจีน พื้นที่ฝั่งด้านขวามือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นสวนผลไม้ ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับหมากหรือว่าจะเป็นส้มโอนะครับนะปลูกเยอะเลยฝั่งด้านขวามือนะครับนะ ด้านในทำสวนกันนะครับ หน้าบ้านตรงนี้ไม่ปล่อยพื้นที่กันให้เปล่าประโยชน์ปลูกผักบุ้งและผักกระเฉดขายกัน สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านเดือนละเป็นหมื่นบาทนะครับ ผักบุ้งได้ดอกเหลืองด้านในก็เป็นผักกระเฉดนะครับนะ อ่า ก็ผู้คนส่วนใหญ่เลยเนี่ยนะครับ จะเป็นคนดั้งเดิมคนเก่าๆแก่ๆก็ฝั่งขวามือเนี่ยรู้จักกันอยู่ทุกบ้าน อยู่กันแบบพี่แบบน้องและใช้ชีวิตอย่างพอเพียงนี่คือฝั่งขวามือนะ ส่วนฝั่งด้านซ้ายฝั่งนี้นะครับบ้านสร้างติดกันครับรั้วติดกันยังไม่รู้จักกันเลยก็มีครับ ฝั่งด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นฝั่งเศรษฐกิจ โรงงานเยอะครับบ้านเช่าก็เยอะคนเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยสามารถโยกย้ายมาอยู่ฝั่งด้านซ้ายกันได้ มาทำงานกันแต่ฝั่งขวาฝั่งนี้ห้ามสร้างโรงงานทุกชนิดอ่าฝั่งด้านขวามือนะครับเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับนะก็จะมีแต่สวนผลไม้นะและนี่คือความแตกต่างระหว่างสองฝั่งที่เรามองไม่เห็น แต่ความแตกต่างที่เราสามารถมองเห็นก็ได้ครับผักบุ้งท่านลองสังเกตดูนะ ฝั่งด้านขวามือจะมีเกือบตลอดแนว แต่เหตุใดทำไมฝั่งด้านซ้ายทำไมเขาปลูกกันเป็นหย่อมๆเออทำไมไม่ปลูกกันทุกบ้าน ฝั่งด้านซ้ายมือสร้างเขื่อนตลอดแนวครับ ฝั่งด้านขวามือไม่สร้างเขื่อน ถามว่าด้านซ้ายฝั่งนี้ปลูกได้ไหมผักบุ้งปลูกได้นะครับ แต่ที่ชาวบ้านฝั่งด้านซ้ายเขาไม่นิยมปลูกกันก็เพราะว่าฝั่งซ้ายมือเนี่ยปลูกผักบุ้งไม่อร่อย
เพราะอะไรครับ
เพราะฝั่งด้านซ้ายก็มันเป็นผักบุ้งเข้าฟิตเนส เป็นยังไงผักบุ้งเข้าฟิตเนส เป็นผักบุ้งออกกำลังกายนะครับนะฝั่งด้านซ้ายน้ำมันเชี่ยวแรงเพราะเป็นฝั่งโค้งนอกนะครับผักบุ้งฝั่งด้านซ้ายจะต้องเต้นแอโรบิกแดนกันทั้งวันครับโยกไปโยกมาตามกระแสน้ำแรงมันจะแข็งแรงเกินเหตุครับมันจะเหนียวนั่นเองไม่เหมาะสำหรับการบริโภค ดังนั้นหากจะปลูกไว้กินไว้ขายต้องฝั่งขวาครับกระแสน้ำไหลไหมไหลครับแต่ว่าไหลเอื่อยๆไหลไม่รุนแรงวิธีการปลูกผักบุ้งก็ง่ายมากเลยครับมองดูได้เลยขวามือนะครับนะนำไม้ไผ่มาปักเรียงเรียงไว้ครับเพราะว่าผักบุ้งเหล่านี้มันไม่ได้ยึดติดกับอะไรนะครับนะเวลาน้ำขึ้นมันก็ขึ้นตามเวลาน้ำลงมันก็ลงนะครับนะขึ้นลงขึ้นลงทุกวันนะครับนะวิธีการเก็บนะครับก็ถ้าตัดเป็นวันละงานวันละงานวันละงาน ตัดจะไปสุดเขตบ้านปุ๊บกลับมาตัดที่เดิมได้อีกแล้ว ตัดขายได้ทุกวันนะครับนะว่าเดือนละเป็นหมื่นบาทสบายสบายนะครับและนี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือครับนอกจากจะปลูกผักบุ้งขายไม่ได้แล้วครับยังต้องเสียเงินสร้างเขื่อนกันอีกนะถ้าหากว่าบ้านหลังไหนไม่สร้างเขื่อนไม่ได้แต่ว่าที่จะเหลือไม่เท่าเก่า อ่าน้ำจะเซาะดินจะพังนะครับนะและที่ที่พังที่หายจากฝั่งด้านซ้ายมือไม่ได้ไปไหนไกลนะครับกระแสน้ำจะไหลพัดพานนำไปตกตะกอนทับถมไว้ฝั่งขวามือก็เลยทำให้ฝั่งด้านขวามือครับเกิดเป็นที่ยื่นที่งอกคนจีนเขาเรียกว่าที่ฟูนะครับบ้านที่ถูกอยู่ริมน้ำขวามือทุกหลังผมบอกได้เลยครับปลูกอยู่นอกโฉนดทุกหลังเลยแนวโฉนดจริงๆด้วยครับหลังบ้านนั่นไหนครับไปนู่นครับอันนั้นคือที่ในโฉนดนะครับนะงอกออกมาครับเป็นไร่สองไร่มองดูแล้วเห็นไหมครับขวามือได้เปรียบทุกอย่างนะที่งอกที่ยื่นก็ได้ครับผักบุ้งก็ได้ปลูกสร้างอะไรได้เสริมแถมยังมีบรรยากาศดีห้ามสร้างโรงงานแต่มีได้ครับท่านมันก็ต้องมีเสียนะครับมันเป็นสัจธรรมฝั่งด้านขวาราคาที่ดินถูกกว่าฝั่งด้านซ้ายหลายเท่าตัว ฝั่งด้านซ้ายมือครับด้านหน้าติดถนนนี่ครับด้านหลังติดริมน้ำด้านหน้าท่านเห็นกันอยู่นั่นคืออ่าถนนสายหกนะครับเสาไฟฟ้ายังใหญ่นะครับ สมัยก่อนใช้ทำอะไรครับนะใช้ในการบรรทุกผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรบรรทุกอิฐดินทรายบรรทุกข้าวเปลือกข้าวสารต่างๆนะครับมีชื่อจำเพาะอยู่ นะครับก่อนที่จะมาเป็นเรือศรีสวัสดิ์ย้อนยุคนี้นะครับเขามีชื่อเฉพาะของเขานะครับนะประเภทนี้นะครับเรือประเภทนี้มีชื่อว่าเรืออะไรนะครับรับขนมปังหรือเปล่าเลยหากตอบได้ครับ
เรืออีแปะ
อีแปะยังไม่ใช่ครับ สองพยางค์สองพยางค์
เรือ สำปั้น
เยี่ยมจุนนี่ใกล้เคียง
สำปั้นอ่ะ
เอี่ยมปูนเอี่ยมจุนนี่ครับนะเหมือนนี่เลยแต่ว่าแต่หัวจะแหลมกว่านี้โด่งกว่านี้นะเหมือนกันท้ายกระโดง เรือศรีสวัสดิ์ยุคเป็นชื่อบริษัทเรา สองพยางค์ครับสองพยางค์พยางค์แรกกอไก่พยางค์ที่สองชอช้าง
เจ้า
ครับ พยางค์แรกกอไก่พยางค์ที่สองชอช้าง พยางค์แรกกอไก่รอเรือสระอะกระพยางค์ที่สองชอช้างกระอะไรเร็ว
กระเช้า
กระเช้ายังไม่ใช่ครับเร็ว กระชายกระชายนี่ยังไม่ใช่กระชายไว้ทำน้ำยาครับ <laughs> กระอะไรนะ กระชงก็ยังไม่ใช่ครับกระโดงยังไม่ใช่เอาเร็วนับหนึ่งถึงสามหนึ่ง สอง สองครึ่ง กระอะไรเร็ว
กระชอชอช้าง
<laughs> สามหมดเวลากระแชงนะครับเรือกระแชงนะครับนะเคยได้ยินไหม
ของภาษาฝรั่งเศสเลยอะ
นะครับนะ <laughs> อันนู้นคือร้านอาหารไทยครับมีชื่อว่าอ้อยหวานอาหารไทยนะ แต่ละบ้านแต่ละหลังผมไม่สามารถจะเอ่ยชื่อเจ้าของบ้านท่านฟังก็ได้ทุกหลังนะครับเพราะขอสงวนกันเอาไว้นะครับนะอย่างด้านซ้ายตรงนี้ครับนะเขื่อนสูงๆในบ้านของคุณอาทรจันทวิมลเนี่ยผมก็บอกไม่ได้นะ บอกไม่ได้จริงบอกไปแล้วเลยครับ
บอกไปแล้ว
<laughs> ขวามือตรงนี้เป็นฟาร์มสุนัขครับฟาร์มสุนัขตรงนี้จะมีป้ายประกาศไว้หน้าบ้านชัดเจนเลยนะครับหน้าบ้านสุนัข เอ็น วาย นะครับนาวยามเย็นๆก็จะมีนะครับรถไวเลอร์บ้างพิทบูบ้างมาเดินเล่นกันนะครับ <laughs> คลายเครียดนะครับนะ แต่ทั้งพันธุ์ไทยพันธุ์ทางพันธุ์ต่างประเทศครับตรงนี้นะครับนะ
หน้าวัดหรือโรงเรียน
ครับ เอาอีกสักคำถามไหมเอาไหม
เอามาว่าไป
เอานะเอานะอ่าแม่น้ำสายนี้นะครับนะจะมีชื่อเรียกสี่ชื่อ แม่น้ำสายนี้ไหลแยกตัวมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่ชัยนาทจะไหลผ่านทั้งหมดสี่จังหวัดนะครับชัยนาทสุพรรณบุรีนครปฐมนะตรงนี้คือนครปฐมนะครับนะอ่าและไหลไปออกปากอ่าวที่มหาชัยจังหวัดสมุทรสาครด้านหน้าระยะทางแม่น้ำสายนี้ทั้งหมดสามร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรไหลผ่านจังหวัดสุพรรณนะครับคนสุพรรณสมัยก่อนเรียกกันว่าแม่น้ำสุพรรณ ไหลผ่านจังหวัดนครปฐมจะเรียกแม่น้ำนี้สายนี้ในสมัยก่อนว่าแม่น้ำนครชัยศรี นะครับไหลไปออกทะเลครับที่ด้านหน้ามหาชัยครับนะตรงนู้นจะเรียกว่าแม่น้ำท่าจีน และชื่อทางราชการคือแม่น้ำท่าจีนผมบอกไปแล้วสามชื่อแต่จริงๆแล้วเขามีชื่อถึงสี่ชื่อ ครับที่ชัยนาท ที่ชัยนาทเขาเรียกแม่น้ำสายนี้ว่าแม่น้ำอะไรในสมัยก่อนตอบถูกรับขนมปังในปลาไปเลยหนึ่งแถว
จากจังหวัดชัยนาทเมื่อก่อนเป็นที่ลง
อ่ากดโทรศัพท์ดูได้ครับกดโทรศัพท์ดูได้ ครับแม่กลองยังไม่ใช่น้อยก็ไม่ใช่ ครับ ยังไม่ใช่ครับอ่าแม่น้ำสายนี้ไหลแยกตัวมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนั้นจะมีวัดหนึ่งตั้งอยู่และชื่อวัดนั้นก็จะเป็นชื่อแม่น้ำสายนี้ อ่าของวัดมะขามเท่าถูกต้องนะครับนะรับขนมปังครับอ่าออกมารับขนมปัง อ่าเหนือหนุนเอาให้กันหน่อยหนุนตัวนู้นนะ แล้วเก็บตังค์กันไปเลยยี่สิบบาท
อ้าว
<laughs> ล้อเล่นเขาแบก นู่นครับอ่าคุณพี่ยกมือหน่อยคุณพี่ยกมือหน่อยอ่าตรงนั้นเลยนะครับนะ ทำไมถึงเรียกว่านะแม่น้ำมะขามเท่าก็เพราะตรงนั้นนะครับมีวัดปากคลองมะขามเท่าตั้งอยู่อดีตเกจิอาจารย์ดังก็คือหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับนะอ่ามาถึงตรงนี้ครับนะด้านซ้ายมือตึกสี่ชั้นหลังคาสีแดงตรงนี้ไม่บอกคงจะรู้กันดีครับว่านี่คือ นี่คือ
วัด
เดอะมอลล์
โอ
แต่เดอะมอลล์ตรงนี้ยังเล็กนะครับยังไม่โตเท่าไหร่นะครับเป็นแค่เพียงเดอะมอลล์ต้น
้ อ่า
เดอะมอลล์ต้นคือมัธยมต้นนะเด็กๆเขาเรียกกันสั้นๆว่ามอต้นมอต้นนะครับนะถัดจากเดอะมอลล์ครับด้านหน้าแหลมๆสูงๆตรงนู้นแล้วครับคือเดอะ
โอ้จับมุกไม่ได้เนี่ย
เดอะเมนถูกต้องนะครับเดอะมอลล์ and เดอะเมนนะครับวัดนี้เก่ามากเลยนะครับวันนี้เกือบสามร้อยปีเลยครับวันนี้สร้างขึ้นในปีพศ สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับ จะมีก๋วยเตี๋ยวเรือสองเจ้านะครับนะก๋วยเตี๋ยวนะครับเรือสองแถวตรงนี้แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือลุงบุญมีตรงนู้นนะครับนะ
วัดอะไรครับเนี่ย
วัดท่าพูดครับแต่เดิมมีชื่อว่าวัดเจตพูดนะซึ่งเป็นพูดพอสำเภาพอสำเภาสรุตะเต่าสลิคือพูดผีนะครับนะก็ได้เกิดนะครับการเปลี่ยนขึ้นนะครับเพราะว่าอ่าคำว่าวัดเจตพูดนั้นมันน่ากลัวนะครับนะเปลี่ยนเป็นวัดท่าพูดแล้วนะครับ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้มาถ่ายทำกันไว้ตอนนั้นเบิร์ดธงชัยมิ่งไตเล่นคู่กับอาภาสิรินิติพลครับเป็นภาพยนตร์ไม่ใช่ละครนะแต่บ้านหลังนี้เป็นเรือนอังศุมารินนะครับแต่เนื่องจากป้าไอซ์เจ้าของบ้านหลังนี้ครับได้เสียชีวิตไปได้เกือบสิบปีแล้วนะครับลูกหลานอยู่กรุงเทพไม่มีคนดูแลก็เลยกลายเป็นบ้านร้างนะครับน่าเสียดายมากเลยนะ ถัดจากบ้านอังศุมารินก็เป็นเจสกีรีสอร์ทนะครับจัดถัดจากเจสกีรีสอร์ทก็จะเป็นโรงงานแบะแซครับด้านซ้ายมือหลังคาสีแดงสีกรมท่านะแบะแซคืออะไรครับแบะแซคือวัตถุดิบและเหลวและเหนียวที่เขานำไปทำกายศาสตร์ทำท็อฟฟี่ทำกะละแมนั่นแหละครับคือแบะแซ จากด้านซ้ายครับมาหันขวาครับนาขวามือหลังนี้ครับนะกระทุ่มทุนสร้างมาที่เกือบห้าสิบล้านบาทนี่เลยครับขวามือ นะซึ่งในห้าสิบล้านตรงนี้เริ่มตั้งแต่ซื้อที่ด้วยนะครับซื้อที่ถมที่นะครับทำเขื่อนปลูกสร้างบ้านและท่านเชื่อไหมไอ้เงินห้าสิบล้านที่เขาได้นำมาสร้างบ้านเนี่ยเขาได้จากการขายยาล้วนๆเลย
ยาอะไร
ยาหอมยาอมยาดมยาหม่องนะครับนะยาสมุนไพรวังพรมนะครับนะนี่คือบ้านป้าติ๋มครับในแบรนด์ของหมอเฉลิมวังพรมนะเป็นยาสมุนไพรไทยครับท่านจากขวาหันกลับมาด้านซ้ายอีกครั้งหนึ่งครับนะและนี่คือครับโรงงานนะครับบรันดีเมืองไทยมียี่ห้อเดียวนะครับบรันดีครับคือ
เจสซี่เหรอ
รีเจนซี่ครับบรันดีไทยครับตั้งอยู่ณอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเลยนะครับนะอ่าเห็นถังสแตนเลสไหมครับในใหญ่นะครับในถังสแตนเลสนั้นรีเจนซี่เลย
โอ้ ถ้าเราไปดำเลยนะยังไง
ครับ <laughs> ตรงนี้ครับเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับมีอีกเกือบร้อยถังนะครับนะขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับรีเจนซี่นะขาดตลาดอยู่เรื่อยเลย <laughs> ครับนะสาเหตุที่รีเจนซี่ขาดตลาดอยู่เรื่อยก็เนื่องจากว่านะครับนาเขานะครับนาส่งออกนอกซะส่วนใหญ่นั่นเองอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวไปชมพันไม้โบราณกันบ้างดีกว่านะครับเจ้าต้นตีนเป็ดน้ำหลายๆท่านก็จะสงสัยกันว่าเอ๊ะตลอดการเดินทางที่ผ่านมานะมันจะมีต้นไม้ที่มีลูกเขียวๆกลมๆมันคือต้นอะไรใช่ไหม นะครับนั่นคือต้นตีนเป็ดน้ำครับอ่ะขวามือมองไปที่บ้านหลังคาหลังสีเขียวนะครับมองมาที่ริมน้ำตรงศาลาท่าน้ำของจะมีต้นนะครับตีนเป็ดนะครับนะอ่าลูกเขียวๆนะเยอะเลยนะครับนะลูกของมันครับนะอ่าเวลาแก่เนี่ยจะเป็นสีแดงๆคล้ายแอปเปิลนะครับในเวลาหล่นน้ำตูมลงไปนะครับนะมันจะเป็นแบบนี้เลยครับเปลือกมันจะลอกออกนะครับผมกลัวว่าท่านเห็นก็ไม่ชัดก็เลยซูมมาให้ดูกันใกล้ๆนี่คือลูกตีนเป็ดน้ำมันมีราคานะมีพ่อค้ามารับซื้อนะครับนะเอาไปทำอะไรครับนะอ่าหนึ่งครับนะเอาไปทำเป็นกระเช้ากล้วยไม้เอาไปทำเป็นตุ๊กตาโมบายเอาไปทำเป็นนะครับนาต่างๆได้ผลิตได้นั่นเองนะครับนำไปต่อยอดได้นะครับฝั่งในขวามือเนี่ยเขาทำสวนผลไม้กันครับเขาจะเป็นต้องใช้ยาฆ่าแมลงครับท่าน อ่ะเดินหน้าแล้วครับคือจุดหมายปลายทางแล้วครับนะเรากำลังจะถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลอยลำเลี้ยงปลากันที่วังปลาหน้าวัดไร่ขิงไม่ทราบว่าท่านได้เตรียมอาหารปลามาเลี้ยงปลากันไหม ได้เตรียมมาไหมครับ
ไม่ได้เตรียมครับ
ไม่ได้เตรียมกันมาเลยเหรอครับดีครับบนเรือเรามีขาย <laughs> เดี๋ยวน้องนนท์ก็จะได้จำหน่ายขนมปังครับเพื่อให้ทุกท่านได้เตรียมมาไว้ทำบุญเลี้ยงปลากันนะครับนะแถวละยี่สิบบาทซื้อเตรียมไว้ก่อนได้เลยนะครับนะพอเดินทางมาถึงตรงนี้ครับนะสายตานะครับมาเกือบทุกคู่ครับจะหันไปมองที่นะครับบ้านหลังนี้คงจะมีคำถามในใจว่าเอ๊ะนี่คือบ้านใครนะหากผมบอกชื่อเจ้าของบ้านหลังนี้ไปครับนะจะมีสองคำที่ท่านลำพึงกันในใจก็คืออ๋อคำที่สองก็คือใครวะ นะชื่อเจ้าของบ้านหลังนั้นคือคุณสมเจต
เอกติดเพชร
นั่นไงใครวะ <laughs> ด้านซ้ายมือโรงงานกระดาษแข็งไทยจำกัดสาขาวัดไร่ขิงครับ
ไหนได้ ที่ไหนได้ผมเองครับผมเจก
<laughs> ส่วนขวามือตรงนี้คือกรมเจ้าท่านะครับนะ การขับเรือก็จะต้องสอบใบอนุญาตที่กรมเจ้าท่านะครับ รถชิดซ้ายเรือชิดขวานะครับ รถชิดซ้ายเรือชิดขวา เรือจะมีสองเกียร์นะ เดินหน้าถอยหลังไม่มีเกียร์หนึ่งสองสามสี่ห้านี่คือคันเกียร์นะ ส่วนตรงนี้เขาเรียกว่าพังงาครับ เอาไว้บังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับนะ แต่เรือครับท่านมันต่างจากรถตรงที่เรือไม่มีล้อ เมื่อเรือไม่มีล้อมันเลยไม่มีเบรกนะครับ เรือไม่มีเบรกนะครับ วิธีการนะครับหยุดเรือทำยังไงครับ ไม่เอาเรือไม่มีเบรกครับเราก็ต้อง
ต่อหม้อข้างหน้า
อ่าใช่แล้วครับ เราก็ต้องอาศัยตอม่อด้านหน้าครับท่าน <laughs> วิธีการเบรกของเรือต้องถอยหลังเอานะครับ ต้องถอยหลังเอา อ่า เดี๋ยวเราจะทำการลอดใต้สะพานวัดไร่ขิงกันครับนะ หรือนะครับนะชื่อทางราชการคือสะพานมงคลรัฐประชานุกูล สะพานนี้สร้างเสร็จได้ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับนะสร้างเสร็จในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และด้านซ้ายมือคือพระอารามหลวงครับวัดไร่ขิงนะ หลวงพ่อไร่ขิงคือพระพุทธรูปที่ลอยตามน้ำมานะครับ ตามตำนานครับ พระลอยน้ำมีทั้งหมด ห้า องค์ เพราะว่าเป็นพี่น้องกันด้วยครับ องค์ที่หนึ่งคือหลวงพ่อโสธรที่ฉะเชิงเทรา องค์ที่สองหลวงพ่อพระแหลมที่สมุทรสงคราม องค์ที่สามหลวงพ่อไร่ขิงที่นี่ครับ องค์ที่สี่หลวงพ่อโตที่บางพลีใหญ่ และองค์ที่ห้าหลวงพ่อเขาตะเคราที่เพชรบุรี มองเลยต่อหม้อไปครับนะ เห็นไหมครับตรงช่วงน้ำวนเนี่ยจะมีฝูงปลาเล่นน้ำกันอยู่สองข้างเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับลำเรือและลอยลำเลี้ยงปลากันตรงนี้เลยนะครับ สักประมาณห้านาทีนะ อย่าเพิ่งโยนนะครับ ใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งโยน คำเตือนในการเลี้ยงปลานะครับ ระวังของในกระเป๋าเสื้อนะ มีอะไรไหมในกระเป๋าเสื้อนะครับนะ ก้มเลี้ยงปลามากๆระวังหล่น เพราะว่าเคยมีลูกค้าเราเนี่ยครับนะครับ ใส่โทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าเสื้อนะครับ ก้มเลี้ยงปลาหล่นลงไปแล้วตรงนี้หลายรุ่นหลายยี่ห้อแล้วนะสำหรับโทรศัพท์มือถือนะ ดังนั้นครับปลาที่นี่ก็ถือได้ว่าเขามีการสื่อสารแล้ว เขามีโทรศัพท์ใช้แล้วนะ ไม่ต้องบริจาคกันแล้วเนาะ อ่าตอนนี้ครับผมจะทำการเรียกปลาด้วยวิธีการเบิ้ลเครื่องครับ เมื่อปลาได้ยินเสียงใบพัดเรือมาหยุดตรงนี้นะครับ มันจะรู้โดยทันทีว่าเดี๋ยวมันจะมีของกินนะครับนะอ่า
โอ้ทางนั้นมันก็เสีย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอย่าเพิ่งโยนนะใจเย็นๆนะหรือว่าจะโยนไปเลย
ทางนู้นมันเสียใจไหมมันเขากำลังให้อยู่
<laughs> ไม่เป็นไรครับ มันบางส่วนก็อยู่ตรงนู้นครับ บางส่วนก็อยู่ตรงนี้นะครับนะ
เฮ้ยมาแล้ว
อ่า มันจะเริ่มมาเรื่อยๆนะเมื่อได้ยินเสียงใบพัดเรือนะครับนะ เดี๋ยวพอกลับลำเสร็จเยอะกว่านี้รอแป๊บนึงก็ได้นะครับ รอแป๊บนึงนะ ต้องการขนมปังเพิ่มยกมือเรียกกันได้นะ ปลาที่ท่านเลี้ยงก็จะมีสองประเภทนะครับ สวายกับเทโพนะครับซึ่งปลาสวายกับปลาเทโพนะครับ มันจะคล้ายๆกัน มันจะต่างกันอยู่ตรงนี้ครับนะลองมองที่กลางหัว ปลาสวายจะมีจุดขาวๆเท่าเม็ดข้าวโพดอยู่กลางหัวหนึ่งจุด นะครับนะส่วนปลาเทโพครับลำตัวจะสั้นกว่าปากจะทู่กว่า และจะมีปานดำๆตรงซอกคีบเท่าหัวมือตรงข้างลำตัวมัน นั่นคือปลาเทโพนะฮะ
น่าชื่ออะไร
ชื่อเต่าครับ ครับผมชื่อเต่าครับ ชื่อเต่า
นามคุณอะไรอ่ะผมไม่พูดเลย
อ๋อ <laughs> แล้วผมสมเจตศรีนวลครับนะอืม
เผื่อมีคนชอบ เฮ้ยบ้านคุณเนี่ยสมเจตเนี่ยว่าแล้วเชียว บ้านสมเจตนะผมนึกว่าต้องเล่นมุกเนี่ย
อ่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึงเนาะรอบันไดแป๊บนึงครับพอดีคนรับเรือเราออกไปเรือไปหมดนะครับนะก็เลยต้องเอาสาวสวยครับมามารับนะ อ่ะเชิญครับท่านใดถ่ายภาพไว้เชิญชมภาพถ่ายด้านล่างนะครับโชคดีทุกท่านครับ